สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมเบนซ์ Streamline นะครับ เรามาอยู่ที่โชว์รูม Streamline ที่เกษตรนวมินนวมินทร์นะครับ ข้างหลังของผมนี่เป็น Travel Travel Trailer จากทางอเมริกานะครับอ่าเป็นชื่อยี่ห้อนะครับ Curtis Wright นะครับ คันนี้เนี่ยถือถือกำเนิด มาเมื่อปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะครับ ก็อาจจะหลังสงครามโลกสิ้นสุดลงนะครับ คันนี้เนี่ยทุกคนเห็นหน้าตาจะคิดว่าเป็น Airstream แต่คันนี้ก็คันนี้จะเป็นอ่าญาติแฝดพี่แฝดน้องของทาง Airstream นะครับ เพราะว่าได้รับการ inspire มาจากรถ Airstream Trailer ที่โด่งดังนะ แต่คันนี้เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่ หัวท้ายหน้าตาเหมือนกัน คันนี้เนี่ยทาง Streamline เนี่ยเราทำการ renovate ใหม่ทั้งคันและทั้งข้างนอกข้างในนะครับ โดยการใช้โครงสร้างเดิมผิวผนังเดิมที่มีอยู่ แต่เราเปลี่ยนระบบภายในใหม่ให้ใช้กับเมืองไทยได้ แล้วก็ ออกแบบ ระบบห้องน้ำแล้วก็เตียงนอนนะครับ โดยทางสถาปนิกของทาง Streamline นะครับ หน้าตาเป็นแนวเอเลี่ยนนะครับ ทุกคนอาจจะเรียกว่าเป็นเอเลี่ยนเดี๋ยวมาดูด้วยว่าทำไมเหมือนเอเลี่ยน อ่านี่ด้านหน้านะ ด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะมีมีมีลูกตาสองตานะครับ แล้วก็จะแบ่งครึ่งซีกเหมือนเหมือนมีจมูกด้วยนะครับ อย่างอย่างช่วงปี หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ถึงหนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ยอ่าเรื่องเอเลี่ยนเนี่ยเป็นหรือเรื่อง ยู เอฟ โอ เนี่ยกำลังโด่งดังในช่วงนั้นก็ เรื่องพวกนั้นเนี่ยก็ inspire คนสร้างคันนี้ขึ้นมาให้แบบหน้าตาเหมือนเอเลี่ยนคันนี้หน้าข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเหมือนกันเลยเดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างหลังกันต่อเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันก่อนนะ ข้างล่างข้างหน้านะครับคันนี้ก็จะมีอ่า อ่าจะมีหัวลากใช้อุปกรณ์สองนิ้วนะครับส่วนฝาครอบเนี่ยก็จะเป็นฝาครอบของอ่าคอมแอร์นะครับ คันนี้ติดแอร์เป็นระบบแอร์บ้าน นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูทางด้านนี้ก่อน มาดูรอบๆเลยนี่ไฟ ไฟด้านข้างนี่ก็จะเป็นไฟทรง original ของเขาเลยแล้วผิวเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมเหมือน Airstream ก็คือเป็นเกรดเครื่องบินเลย อ่า รู้ได้ไงว่าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดรู้ได้ไงว่าเป็นรุ่นรุ่นเก่าก็คือหน้าต่างนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นหน้าต่างแบ่งเป็นสอง part ต่อบานแล้วก็มีมีครึ่งหนึ่งเป็นบานกระทุ้งอันเนี้ยมันก็จะอยู่ในยุค สี่สิบ ห้าสิบ ถ้าทุกถ้าทุกท่านเนี่ยไปดูอย่างพวกรถโฟล์กอะไรอย่างเงี้ยรุ่นเก่าๆหรือว่าเป็นรถอ่าอเมริกันอย่างเงี้ยเก่าๆมันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ นะครับ มาจากโรงงานเดียวกันพวกนี้มาหน้าต่างมาจากโรงงานเยอรมัน นี่ก็จะเป็นหน้าต่างทรงแบ่งครึ่ง แล้วก็สองส่วนเหมือนกันหมดเลย ทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับ นี่อย่างนี้เขาก็จะมี ตัว บังล้อ แบบ คล้ายๆเป็นปีก แล้วคันนี้มากับยางไว้วอลด้วย อ่ามาดูด้านหลังนะครับ อ่า อย่างด้านหลังเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกว่าทำไมว่า หน้าตาไม่เหมือนคนอื่นก็คือเป็นหน้าเอเลี่ยนทั้งสองหน้าเลยมีหัวหัวหน้าแล้วก็หัวด้านหลัง รุ่นอื่นจะไม่มีอย่างนี้ แต่รุ่นที่มันเป็นแฝดพี่แฝดน้องของรุ่นนี้คือ Airstream Liner Airstream Liner เนี่ยก็จะเหมือนเป็นหน้ากากหรือว่าคนใส่แว่นเนี่ย ที่อยู่อยู่ด้านด้านหัวแล้วก็ด้านท้ายก็จะเหมือนกันเหมือนกัน ก็จะเป็นคู่แฝดพี่แฝดน้องคือ Streamline คือ Airstream Liner ถ้าใครยังไม่เห็นภาพไป search ดู ก็จะเห็นว่าเออมันเป็นแฝดพี่แฝดน้องจริงๆอ่าอันนี้ก็จะเป็นระบบ power plug นะครับ สามสิบสอง แอมป์ที่ทาง Streamline เราทำมา แล้วก็อย่างนี้จะเป็นเดิมๆเลย ตัวนี้เป็น original กันชนที่ด้านหลัง ไฟ รูปแบบเดิม เหมือนตาม ที่สมัยก่อนเขาใช้กัน อ่า ทรงประตูประตูนี้ประตูเดิมเลยเหมือนทรงลูกโค้งเหมือนอ่าเครื่องบินสมัยก่อน แล้วก็อย่างคันนี้เนี่ยความสูงคันนี้ก็ค่อนข้างเตี้ยถ้าเทียบกับรถ Airstream รุ่นใหม่ๆ สมัยก่อนเนี่ยรถเขาจะทำค่อนข้างแคบแล้วก็ความสูงก็จะเตี้ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกัน ก็ตอนนี้เรามาอยู่ใน ภายในของรถคันนี้แล้วเดี๋ยวปิดประตูก่อนเสียงดัง อย่างคันนี้ทางทาง Streamline เราออกแบบ layout ใหม่ทั้งหมดแล้วก็ ทำ interior ทั้งหมดเลยให้แบบเข้ากับทางเมืองไทยอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูนะครับว่าคันนี้เนี่ยที่ผมบอกมันมันมันค่อนข้างเตี้ยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยสมัยหนึ่งเก้าสี่เจ็ดเนี่ยเขารถรุ่นนี้เขาออกแบบมาสำหรับ ใช้งานได้จริงลากได้รถคันไม่ใหญ่มากก็ลากได้นะครับคันนี้ค่อนข้างเบาก็เป็นโครงสร้างเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เหล็ก แชสซีก็จะเป็นเหล็กกล้า นะครับก็อันนี้เราทำมาเป็นเป็นเตียงกึ่ง sofa bed นะเป็น daybed ดีกว่าก็นอนได้สองคนตรงนี้เลย นะครับก็ค่อนข้างใหญ่ซะทีเดียว นะครับ แล้วก็ข้างๆนี่ก็บุ เป็นหนังนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จไฟอุปกรณ์ไฟเนี่ย แบบ pop-up ขึ้นมาด้านข้างอย่างนี้เลย ส่วนฝั่งนี้ ก็จะมีตรงนี้ก็เป็นโซฟานะครับ โซฟานี่ก็ ถามว่านอนได้ไหมก็ ถ้ามีเด็กเพิ่มอะไรเงี้ยก็สามารถนอนตรงนี้ได้อีกอันนี้ด้านด้านหัวด้านข้างแล้วกันด้านข้างของโซฟาเนี่ยก็สามารถขยายออกมาได้เพื่อ จะรองรับ ทำเป็นที่นอนที่ รับคนที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ ก็เป็นสองส่วนแบบนี้นะครับ เป็นแบบต่อเนื่องมาถึงเตียงเลย ก็พูดง่ายๆคันนี้ก็ นอนได้สองบวกหนึ่งจะนอนสองก็ได้หรือนอนสามก็ได้ครับ อันนี้ก็ จะแบ่งแยกระหว่างห้องนอนกับห้องน้ำนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวางทีวีก็ได้หรือแล้วก็วางตู้เย็นข้างล่าง เดี๋ยวเรามาดูว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นแบบไหน ห้องน้ำกับห้องแต่งตัวเนี่ยจะรวมกันเลย อ่า มาดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน ที่ล้างหน้าแปรงฟัน โซนแต่งตัวมีกระจก นะครับ แล้วก็แสงเข้าทางนี้ ทางนี้ก็มีมูลี่ให้เรียบร้อยเลย นะครับ อันนี้ก็เป็น นี่ ตู้ไฟนะครับ เราทำเราเดินตู้ไฟมาเป็นระบบ สองร้อยยี่สิบ ไฟบ้านสำหรับ เมืองไทยเรียบร้อยหมดแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่าห้องน้ำจะเป็นยังไง ห้องน้ำนี่เราจะแบ่ง แบ่งระหว่างเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ ห้องที่เป็นห้องส้วมนะครับ ห้องแรก ซ้ายมือของทางผมนี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ก็สามารถนั่งอาบก็ได้ ยืนอาบก็ดี เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูว่าเป็นยังไง ก็นี่นะครับ ก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ที่อาบน้ำ ถ้าใครที่ตัวสูงก็อาจจะต้องนั่งอาบนิดนึง เพราะว่าคันนี้มันจะค่อนข้าง เตี้ยนิดนึงนะครับนี่ก็อาจจะนั่งอาบได้เลย จะยืนก็ได้จะนั่งก็ได้ ถ้ายืนอาจจะต้องขยับมาทางกลางๆตัวรถก่อน อ่าจบจากห้องอาบน้ำเดี๋ยวเราไปดู ห้องส้วมนะครับ หรือว่าห้องน้ำของเรา นี่ ก็ก็จะมีชักโครกนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ ถังเก็บน้ำอยู่ที่กำแพงนะ แล้วก็เป็นระบบกดปุ่มอยู่ด้านกำแพงเลย ก็สามารถดูวิวข้างนอกได้เลย ถ้าบ้านใครหรือว่า รีสอร์ทไหนมีวิวสวยๆก็เปิดดูวิวด้านนอกได้ นะครับ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับคันนี้ แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันอย่างอย่างโซนโซนห้องน้ำเนี่ย ก็สามารถแต่งตัวได้อาบน้ำแปรงฟัน เข้าห้องส้วม แล้วก็อาบน้ำอยู่ในบริเวณเดียวกันหมดเลย นะครับ แล้วก็แยกระหว่างโซนเปียกก็โซนแห้ง ครับ ครับ ก็อย่างในโซนห้องน้ำเนี่ยก็จะมีพัดลมระบายอากาศนะครับ equip เข้ามาก็สามารถดูดอากาศเข้าแล้วก็ ระบายอากาศออกได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ รถ Curtis Wright ปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นับไปนับมานี่ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้วนะครับ ก็เป็น antique เลยนะครับของคันนี้เนี่ยครับ ก็มาดูที่โชว์รูมของทาง Streamline Thailand สาขาเกษตรนวมินทร์ ใครชอบรถแนวๆนี้นะครับ ก็ฝากช่องทางการติดตามของทาง Streamline ด้วย Facebook TikTok YouTube นะครับ จะได้ไม่พลาด ข่าวสารดีๆจากทางเรา วันนี้ผมเบนซ์ Streamline ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ